สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกับครูอรนะคะ เมื่อวานนี้ครูเจอคนทะเลาะกันนะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะมาถกเถียงกันนะ ถ้าไม่มีตำรวจตรงนั้นเนี่ยคืออาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นมาได้ อาจจะมีการเลือดตกยางออกนะอาการหัวร้อนเนี่ยไม่เป็นผลดีนะทำใจร่มๆเข้าไว้ค่ะ วันนี้ครูจะ มีเคล็ดลับของการ พูดคุยกันนะคะ พูดคุยเพื่อจะให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะ การพูดจากันก็เห็นเมื่อวานเนี่ยพูดจากันไม่ดีเลยนะ พูดกันไม่ถูกหู มันก็เลยทำให้เหตุการณ์มันไม่ค่อยดีคำพูดอ่ะ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งระคายหูได้ ถ้าอารมณ์มันไม่จูนกัน นะบางคนบอกว่าก็คุยดีๆอ่ะ ทำไมต้องมาโมโหด้วยทำไมต้องมีเรื่องด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยบางทีนะอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเกิดเรื่องเกิดราวเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆพูดกันแซวกันอะไรกันเล่นๆแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาอารมณ์ของเขาในช่วงนั้นอาจจะ ไม่อยู่ในสภาพที่จะรับมุกเราได้นะคะ คืออารมณ์มันไม่รับกันนะเราอารมณ์ดีเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีก็ได้ อย่างเมื่อวานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แซวกันเบื้องต้นมาก่อน นะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเคืองนะ คือบางทีเราก็ประมาทไปนะพูดจาเห็นว่าเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งโมโหโกรธขึ้นมาก็เลยมีเรื่องมีราวกัน คนเราอะเวลาพูดอะมันต้องมีเรื่องมารยาทของการพูดเข้ามาด้วย คือการพูดเนี่ยน้ำเสียงท่าทางสีหน้าสีตาให้มันสอดคล้องกันนะพูดจาให้มันไพเราะอ่อนหวาน เพราะว่าคำพูดเพราะๆเนี่ยใครก็ต้องการที่จะ ฟังนะใครก็อยากฟัง เราเองเรายังอยากฟังนะคะ ถ้าใครพูดจาไม่ดีเราก็ไม่อยากฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ชอบคำพูดแบบไหน เราก็ควรที่จะไม่พูดแบบนั้นกับเขา ให้นึกถึงใจเขาใจเราค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสัญญานะ ถ้าสัญญาอะไรกับใครไว้ก็ขอให้รักษาสัญญาด้วย ขอให้มีสัจจะนะคำพูดเป็นนายเรา ถ้าเราไม่รักษาสัญญาเขาก็ไม่เชื่อถือคำพูดของเราค่ะ เราก็จะเป็นบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ บางคนไปก้าวก่ายถึงเรื่องส่วนตัวของคนอื่น อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่าการที่เราไปถามเรื่องส่วนตัวของคนอื่นถือว่าเราไม่มีมารยาทอย่างแรง ทีนี้ส่วนตัวเราเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกถาม เราก็ต้องมีมารยาทในการตอบปฏิเสธอย่างนุ่มนวลเหมือนกันค่ะ เช่นบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว คนที่มีมารยาทเนี่ยเขาก็จะหยุดไปเองเขาก็จะไม่ถามต่อค่ะ ส่วนการงอนการแซวเนี่ยคือในชีวิตประจำวันของคนเรา คนเราก็มีเลือดเนื้อ มีความคิดมีความรู้สึก ยิ่งเป็นเพื่อนกันหรือเป็นคนรักกันก็อาจจะมีงอนกันบ้าง แซวกันบ้างนะคะ การงอนงอนได้ค่ะ แต่ว่าอย่านานนักนะคะ เพราะว่าถ้าเรางอนนานเกินไปเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์มิตรภาพของเราเนี่ยมันหายไป ก็คือมิตรภาพก็เกิดการแตกหักกันนั่นเองนะคะ แล้วในเรื่องของการแซวเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ ไม่ต้องไปแซวค่ะ การแซวเนี่ยถ้าตามหลักจิตวิทยาแล้วเขาถือว่าเป็นลักษณะของคนที่มีซาดิสนะคะ เพราะฉะนั้นการแซวไม่ดีค่ะ เพราะว่าแซวปั๊บพอเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกเขินรู้สึกอายเนี่ย ฝ่ายที่แซวรู้สึกจะสะใจ ถือว่าเป็นลักษณะของคนที่ซาดิสค่ะ ขอให้เลิกค่ะ อีกกรณีหนึ่งที่มีคนถามครูนะคะ บอกว่าเราจะมีวิธีจัดการกับคนที่ส่งเสียงดังพูดจาตะคอกใส่เราอย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ เขาพูดเสียงดังพูดตะคอกใส่เรา เราก็ตอบเขาด้วยเสียงเบาๆ เสียงกระซิบค่ะ แค่นี้เขาก็จะไม่ทำเสียงดังใส่เราแล้วค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าการพูดนะคะเป็นสิ่งสำคัญเป็นมารยาทที่สำคัญมาก มันมีอีกหลายร้อยแปดคำพูดเลยนะคะ ที่เป็นเทคนิคที่จะทำให้เรานั้นมีบุคลิกที่ดี เป็นคนที่น่าเชื่อถือ เป็นคนน่าศรัทธา เป็นคนนิสัยดีสำหรับผู้ที่พบเห็นเรานะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาในคลิปก่อนๆหรือมาถึงคลิปนี้เนี่ย ก็เป็นเพียงแค่บางวิธีเท่านั้นเอง จริงๆแล้วมันลึกกว่านี้ทีเดียวค่ะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การพูดให้กำลังใจ การพูดให้อีกฝ่ายชื่นใจ ถ้าเราสามารถทำให้เป็นนิสัยได้ เราจะมีเสน่ห์และจะเป็นผู้ที่มีมารยาทเป็นผู้ที่มี บุคลิกที่ดี มีแต่คนน่าคบหาและน่าเข้าหาค่ะอย่างนี้เราก็จะจัดได้ว่าเราเป็นผู้มีปิยวาจา และมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ เพราะว่าคำพูดของเราเพียงไม่กี่คำสามารถทำให้ผู้ฟังหรืออีกฝ่ายหนึ่งนั้นมีความสุข มีความรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้ ถือว่าเราได้สร้างบุญอย่างใหญ่หลวงทีเดียวค่ะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราต้องพูดด้วยความจริงใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดถึงความดี ความสวยงาม ความเก่ง เหตุการณ์ต่างๆ ธรรมชาติต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีที่เราพูดออกไป การพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ดีที่เราควรจะพูดค่ะ การลดตัวเองลง พูดจาถ่อมตัวลง และยกย่องคู่สนทนาเรา ยกย่องในความสามารถของเขา แสดงความยินดีกับเขา เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ควรที่เราทุกคนควรจะพูด สามารถสร้างความสุขให้กับคู่สนทนาค่ะ บางคนชอบพูดคำหยาบ พูดคำด่าคำ ชอบสบถ เรียกว่าสบถคำแรงๆ คำหยาบคายออกมา อันนี้ไม่ควรจะพูดนะคะ เพราะว่าเขาจะมองไปถึงการอบรมเลี้ยงดู จะมองถึงนิสัยดั้งเดิมของเรา เขาจะตำหนิได้นะคะ แล้วก็จะคิดว่าเราถูกเลี้ยงดูมายังไง เราอยู่ในครอบครัวแบบไหน สิ่งแวดล้อมแบบไหน ถึงเป็นคนแบบนี้ ถึงชอบด่า ชอบพูดหยาบคาย ชอบเสียงดังโหวกเหวกโวยวาย แสดงถึงนิสัยดิบๆ หยาบคาย เขาจะมองถึงจิตใจเลยนะคะ ว่าคนที่ชอบพูดจาหยาบคาย ชอบดุด่าเนี่ย คือข้างในจิตใจอาจจะหยาบคายด้วยนะคะ ก็อาจจะเหมาสรุปไปแบบนั้น แล้วความเชื่ออีกอย่างหนึ่งของคนที่ชอบมีพฤติกรรมแบบนี้ก็คิดว่าการที่พูดจาหยาบคายตะโกนเสียงดังด่าทอชาวบ้านนั้น เป็นลักษณะของคนที่มีความกล้าหาญเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ อันนี้ไม่จริงนะคะ ขอให้เลิกค่ะคำกล่าวขอโทษคำกล่าวคำว่าขอบคุณนี่สำคัญนะคะ อย่าละเลยทีเดียวนะคะ เมื่อใครทำอะไรให้เราก็ขอบคุณเขา หรือถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไป เราก็สามารถกล่าวคำขอโทษได้ มันเป็นเสน่ห์ของเราอย่างหนึ่งค่ะ สุดท้ายนะคะ ไม่คุยโวโอ้อวดตัวเองเสียงดัง ไม่ว่าตัวเองจะดีจะเลิศแค่ไหน ก็ไม่จำเป็นต้องไปโอ้อวดหรือคุยโวให้ใครเขารับรู้ เพราะว่าจะทำให้เพื่อนๆเขาหมั่นไส้เรา ถ้าอยากจะคุยจริงๆ ก็ให้คุยกับเพื่อนสนิท ค่อยๆคุยกัน มันอดรนทนไม่ได้แล้วนี่มันดีใจ ชีวิตนี้โชคดีเหลือเกิน อยากจะกรี๊ดดังๆ ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ถ้าอดไม่ได้ก็คุยกับเพื่อนที่เรารักสนิทกันคุยได้ทุกเรื่อง และเพื่อนนั้นนะคะถ้าเขารักเราจริงปรารถนาดีกับเราจริง เมื่อคุยกันแล้วเนี่ยเขาอาจจะนำความดีความโชคดีของเราที่เราไปคุยให้ฟัง ไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นได้ฟังไปบอกต่อก็ได้นะคะ นั่นก็ถือว่าเราก็โชคดีที่มีเพื่อนที่ดีถือว่าเพื่อนเป็นกระบอกเสียงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญของเพื่อนด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับทั้งหมดของการพูดเพราะการพูดเป็นศิลปะอย่างหนึ่งงานศิลปะถ้าไม่นำมาแสดงให้ประจักษ์ ก็จะไม่รู้ซึ้งถึงความงามเหมือนคนที่คิดดีรู้ดีถ้าไม่แสดงให้เห็นเป็นประจำก็ไม่ถือว่าเป็นคนนิสัยดี อยากให้ลองนำไปใช้ดูให้ฝึกเป็นนิสัยค่ะแล้วคุณจะเป็นคนที่มีบุคลิกดีน่าคบหาน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นคนที่น่ารัก สรุปได้ว่าเป็นคนนิสัยดีค่ะแล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ